ก็สวัสดีนะนะนักยิงปลาทุกคนครับ วันนี้ หายิงปลาผุดเหมือนเดิม มาหมายใหม่ครับ หมายนี้ยังไม่มา อะไรวะนะ ยางสิบเอ็ดเซนเหมือนเดิม พอมาถึงก็ยืนดูสักพักครับ มีอยู่สี่ห้าตัว ตัวหนึ่ง ยังไม่มีใครมายิงนะหมายนี้ หมายลับ ผมก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกัน ดูจากปลาขึ้นไม่ตื่นสักตัว แต่ก็ไม่ถือว่าช้านะ แต่ก็พอยิงทัน ไปดู อุ้ยไม่ใช่นี่ไอช่อน หยิบฝั่งนู้น มีตรงนี้ตัวหนึ่ง ตรงนี้ตัวหนึ่ง ตรงนี้น่าจะสองตัว ก็มีตัวหนึ่งตรงนี้ ปลาอยู่ประมาณไซส์ ไซส์สองสามครับประมาณนี้ ตัวนี้ถือว่าช้า ตัวนี้ถือว่าช้า โดนโดนโดนนะนะ โดนครับ เอ้า ยังอยู่ยังอยู่ มันย้อนมันย้อน ปลามันย้อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดนไหนเนี่ย หวานเจี๊ยบ หวานหวานไว้ก่อนครับไม่รู้โดนไหนเหมือนกัน ปลามันให้ท้อง หวานได้หวานไปก่อน ปลามันให้ท้อง ไม้หรือเปล่า โอ้โดนเชิง ปลาโดนเชิง โดนคอ โดนเชิงหน่อยเดียว โอ้เปิดคลิปมาได้เรื่องเลยครับ ใช้ประมาณสองโลอย่างนี้ โดนเชิงครับนะนะอืม โดนเชิงนิดเดียว โดนเชิงนิดเดียว ตัดต่ำไปหน่อยนึง แล้วก็เป็นแต้มครับ มาถึงซัดที่แรกเลย ไซส์ประมาณ ถึงสองโลไหมเนี่ย ตัวเล็กจัง โอ้ได้ช็อตยิงพอดีเลยครับนั่นนะ ก็เดี๋ยวเราดูต่อมันมีหลายตัวนะ เดี๋ยวดูต่อครับ โอ้ผมว่าไม่ถึงน่าจะไม่ถึงสองโลโลกว่านี่แหละ แต่ไม่รู้จะกว่าเท่าไหร่ ดูดิ <laughs> โดนแบบโอ้หมิ่นมากเลย ตัดต่ำไปหน่อย ประมาณโลกว่า สันไม่หนา โลกว่าสองโลมาเนี่ยมั้ง แต่จับดูน่าจะไม่ถึง ประมาณโลปลายๆ โอเค ถือว่าเป็นแต้มครับ โอ้โหเบาเบาลูกเบา ตกใจหมด ปลาช่อนชะโดก็เยอะนะเนี่ย ลองดูตัวต่อไปครับ ปลาน่าจะยังไม่ตื่นเพราะว่าผม เล่นปลาเบานะ ไม่ได้เล่นอะไรหนักมาก น่าจะยังไม่ตื่นนะคิดว่า เดี๋ยวเก็บปลาเดี๋ยวลองดูอีกครับ มาแล้วแต้มแรกวันนี้ไม่แห้ว เมื่อวานสามตัวมีแต่ใหญ่ๆ ไม่ได้ถ่ายคลิปสักตัว โอเคครับผม สุดยอด ปืนศูนย์ลำคู่ใจครับศูนย์เป็นศูนย์เปิดข้างนะ ลำนี้ประกอบเองทั้งลำครับ ศูนย์หน้าก็ ศูนย์หน้าแบบฝังรางนะครับ เอาเลื่อยผ่าแล้วก็ฝังเข้าไป ขี้เลื่อย ช่วงชักอยู่ที่หกสิบนะครับถึงเงี่ยงนะ ถ้าถึงหน้าไกลก็หกสิบห้า รางยาวเมตรยี่ครับถึงปลายสี่สิบ โอเคจัดไป